แก้เอวกางเกงยีนอย่างดีอีวิสุครับผมลูกค้าสุราษฎร์ธานีนี่แหละอืมอันนี้ช่างหนึ่งรื้อขอบเอวออกมาเรียบร้อยแล้วอีวิสุครับแล้วมีตัดขาด้วยลูกค้าบอกให้ตัดขาธรรมดานะช่างหนึ่งจัดให้ครับ จัดไป ลายดีไซน์กราฟิกอย่างเท่ครับผมดูซิเนี่ยนี่คืออีวิสุเขาจะเป็นแบบนี้แหละอืม แล้วลูกค้าตัดธรรมดานะช่างหนึ่งก็ตัดธรรมดาผมเย็บปิดให้พอใส่สักพักก็จะขึ้นขึ้นเฟดนี่ช่างหนึ่งรื้อออกแล้ว
การแก้เอวอย่างดีครับก็คือช่างหนึ่งจะรื้อเอวออกมาหมดแล้วแล้วประกอบเข้าใหม่ครับนะแล้วก็ตัวไหนที่มีเอ่อดีไซน์ข้อจำกัดยังไงช่างหนึ่งก็จะเว้นแล้วก็จะไม่เข้าไปยุ่งอะไรของกับกับเขาเลย ด้ายตัวอีวิสุตัวนี้จะเป็นด้ายเฉพาะนะครับก็คือมันจะสลับสีนะสีส้มกับสีเหลืองเนาะช่างหนึ่งก็จะยืนพื้นให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดครับเวลาไปสวมใส่ก็ไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนั่นเองครับผม ครับเพื่อความสมบูรณ์ของงานช่างหนึ่งก็รื้อออกป้ายเปิดช่างหนึ่งก็รื้อออกมาค่อยประกอบเข้าให้ใกล้เคียงของเดิมนะครับก็มันโอเคกว่าครับตัวนี้จะเป็นผ้ายืดนะครับอีวิสุปกติผ้ายืดไม่ค่อยมีครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่เนาะ Made in Japan ครับก็ดีไซน์หูก็จะ เอียงๆเบี้ยวๆสักนิดนึงอะไรตามสไตล์เขานะแล้วแต่เขาจะออกแบบมานะอ่า ส่วนป้ายพวกป้ายด้านนอกด้านในช่างหนึ่งก็พยายาม ติดให้แบบเหมือนใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดครับก็พยายาม ทำให้มันดูดีที่สุดอะเออเวลาลูกค้าไปสวมใส่แล้วก็จะได้สบายใจนะครับตัวนี้เก็บเข้าประมาณสองนิ้วครับผม ลูกค้าจากทั่วประเทศไทยนะครับสามารถแอดไลน์ช่างหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี เอ็น ยู เอ็น จี เจ็ดเก้าห้าห้า ใช้บริการเข้ามาใช้บริการได้ครับก็คือวัดไม่เป็นยังไงก็ส่งตัวต้นแบบตัวหนึ่งที่ใส่คิดว่าใส่ทรงนั้นมันพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาให้เป็นแบบช่างหนึ่งสามารถ copy ตัวต้นแบบได้ครับให้ใกล้เคียงของตัวต้นแบบเวลาลูกค้าไปสวมใส่มันจะชัวร์มากๆเลยครับ นี่เป็นไงเห็นไหมป้ายข้างหลังข้างหลังข้างนอกข้างในช่างหนึ่งก็ติดให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดส่วนด้ายข้างนอกเออไม่ใช่ด้ายข้างนอกสิป้ายด้านนอกช่างหนึ่งก็ประกอบให้มันเออแล้วก็จัดวางนะให้มันสมดุลกันว่างั้นเถอะมัน เวลาไปสวมใส่แล้วมันก็จะไม่สังเกตไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงหรือมีการรื้อออกมาแล้วประกอบเข้าไปใหม่อะไรประมาณนั้น รีวิวที่เห็นลูกค้ารับงานไปเรียบร้อยครับลูกค้าสวมใส่หรือว่าสบายใจสบายเฉิบเลยครับเนี่ยนะตะคงตะเข็บนะให้แจ่มๆไปเลยครับร้านพัฒนีครับเป็นร้านเล็กๆครับติดกับร้านขายขนมเค้กแยมเบเกอรี่ครับก่อนถึงธนาคารออมสินสาขาถนนหน้าเมืองครับก็เส้นเดียวกับตลาดศาลเจ้านั่นแหละเส้นเดียวกับสหไทยเก่าครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการครับนอกจากไปธุระก็จะแจ้งลูกค้านะครับทาง Facebook แฟนเพจหรือเอ่อ Facebook ไทม์ไลน์ของเจ้าหนึ่งเองนะครับขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอใหม่ครับยินดีต้อนรับลูกค้าจากทั่วประเทศไทยครับติดตามชมคลิปรีวิวหน้าว่าเจ้าหนึ่งจะทำงานอะไรครับสวัสดีครับบ๊ายบาย